ฮัลโหลแพทนั่นแกสินะ
ใช่ยายแอดเธอมีอะไรหรอ
เออคืออาทิตย์หน้าว่างไหมอ่ะฉันอยากให้เธอมาทำรายงานที่บ้านฉันอ่ะ
โอเคเลยว่าแต่บ้านเธอเงียบสงบมากสินะก็คงอยู่ชานเมืองนี่นะ
แต่จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะยังไงก็มาให้ได้แล้วกัน
เอาเอาล่ะแค่นี้ก่อนนะฉันต้องมีนัดไปแต่งหน้าทำผมให้สวยเลิศกว่านาตาลีเกลเบลว่าที่ศัลยกรรมมาแล้วสิบครั้ง
จ้า
ฮัลโหลค่ะ บ้านสามสวัสดิ์รับสายค่ะ
เออขอใส่คุณป้าสีจันทร์หน่อยได้ไหมคะ
ผู้สายอยู่จ้ะนี่ใครเอ่ย
หลานแอดเองค่ะคืออยากจะถามเรื่องที่บ้านนะคะทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะ
สายทุกซอกซอยทุกมุมมืดแน่นอนจ้ะ
อ่าค่ะไว้วันพรุ่งนี้เจอกันนะคะแค่นี้ละค่ะจุ๊บจุ๊บ
จ้ะ
จากที่ฉันดูรอบๆแล้ว ไม่คิดว่านี่บ้านคนนะ
นี่มันบ้านเพื่อนเรานะ
นี่ ถ้าไม่มาทำงาน ฉันคงไม่ย่างกรายเข้าไปดีกว่า สภาพบ้านน่ากลัวจริงๆแฮะ อะ นั่นแอดลี่นี่แพท
แต่ฉันว่ายินนี่มันแปลกๆอยู่นะดูเขาทำสิส่องอะไรอยู่อ่ะหรือว่า
พวกทำมอง
เฮ้ยเฮ้ยแอดเธอกลายเป็นพวกทำมองแล้วเหรอ
เฮ้ยทำมองทำมองอะไรกันเล่าฉันสำรวจบ้านอยู่
จริงเหรอฉันเห็นเธอนั่งจ้องอยู่นานแล้วนะ
แหมช่างเถอะ
โอเคโอเค ว่าแต่กุญแจบ้านล่ะเธอคงมีสินะฉันดูแล้วในบ้านคงไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่อะไรกันล่ะ เราว่ามันน่าจะเป็นบ้านผีสิงมากกว่าเลยไม่มีคนอยู่
กุญแจเหรอแน่นอนมีอยู่ในกระเป๋าอุ๊ยตายแล้วฉันลืมเอามา
เฮ้อเธอนี่ตลอดเลยนะยังไงก็ตามเราลองตะโกนเรียกคนข้างในกันเถอะ
อ้าวคุณพี่ทั้งหลายมาถึงแล้วเหรอคะ หนูขอโทษทีนะคะที่ออกมาช้านิดหน่อยอะค่ะ
อาจารย์ว่าแต่น้องมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่ไม่เห็นเห็นน้องเลยอ่ะ
หนูมาเมื่อกี้แหละค่ะ แค่พี่ไม่เห็นคงไม่แปลกอะเพราะหนูสะดุดยอดยอดล้มหน้าแหก แถมได้กินมดไปอีกสามตัวอะ
อ๋อจ้าจ้าช่วยเปิดประตูให้พี่ทีเร็วพี่เมื่อยแล้ว
ได้ค่ะงั้นก็เชิญเข้ามาเร็วๆสิคะ
อ้าวยายผีแคะเป็นจังไดถึงมาโผล่ในแตวนี่
ป๊าดนี่จะหนีมาเสียผีแกมีสิทธิ์จากไหนมาว่าคอยสละอีหลีขนาดนี้วะ
เอาเอาเลิกรักบ้านเกิดกันก่อนดีกว่านะครับ ผมว่าพวกคุณพาพวกเราเข้าบ้านก่อนดีกว่าอยู่ตรงนี้มันสร้าง โอ้รับไม่ได้
อุ้ยคอยสิลืมตัวไป ขออภัยเด้อแล้วก็เชิญเข้าบ้านโลดโลดค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเรากินข้าวกันเถอะ
โอเคฉันมีผมแดง
นี่เธอจะไปไหนอะแพท
เสียกินข้าว
แต่
อะไรล่ะ คนกำลังหิว
นั่นมันทางไปห้องน้ำไม่ใช่เหรอเธอจะกินขี้หรือกินข้าวอะ
อุ๊ยตายจริง เกือบกินขี้แล้วตือ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีเออพิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะ สับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอ มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี
แพทเธอเป็นอะไรอ่ะ
ฉันเครียดอ่ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี
อริยสัจสี่ข้อแรกทุกข์ทุกข์คืออะไรทุกข์คือความเครียดความกังวลต่างๆอย่างที่แพทเป็นนะคะเห็นไหมนะคะที่แพทร้องไห้เพราะแพทมีความทุกข์ อ้าวแล้วเธอเครียดทำไมล่ะ
ฉันเบื่อ เบื่อกับชีวิตที่ยุ่งเหยิงในเมืองเต็มทนแล้ว
ที่ดูนะคะสาเหตุที่แพททุกข์เนี่ยเพราะอะไรเพื่อนๆเขารู้อยู่แล้วและสาเหตุนั่นเองเราเรียกกันว่าสมุทัย อ่าเอาล่ะเอาล่ะใจเย็นก่อนนะฉันว่าทางที่ดีเธอลองคุยกับพ่อกับแม่ของเธอดูก่อนดีกว่า และสุดท้ายผลของเธอที่เธอคุยกับพ่อกับแม่นั้นน่ะก็ส่งผลให้เธอพ้นทุกข์ได้จริงๆไหมคะ และวิธีการดับทุกข์นั่นเองเราเรียกกันว่ามรรคนะคะ
โอเค เดี๋ยวฉันจะลองดูนะ เฮ้ยแอด ฉันต้องลองกับพ่อแม่ได้แล้ว
หรอแล้วท่านบอกว่ายังไงบ้างอ่ะ และเพื่อนๆคงเห็นใช่ไหมคะแพทดีใจมากเพราะอะไรแพทมีความเป็นนิโรธแพทไม่มีความทุกข์อยู่ในตัวแล้ว
ฉันก็บอกว่าเบื่อกับชีวิตในเมืองเต็มทนแล้วเหมือนกัน ฉันก็เลยจะย้ายไปอยู่บ้านข้างๆบ้านสามสวาทอ่ะ
เอาเอางั้นก็ได้นะ